สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็ เจอกันมาก็หลายคลิปละ ก็พยายามนะครับพยายาม นำเสนอนำภาพมาให้ดูว่าพระแบบนี้นะครับเขาเรียกอะไรอะไรยังไง นะครับหลายท่านอาจจะ ยังไม่รู้หรืออาจจะยังไม่เคยเห็นหรืออาจจะมีแต่ยังนึกไม่ออกอะไรประมาณนี้ นะครับ ผมก็จะพยายามหาของที่ เอ่อ คือเขาเขาเขาบางครั้งเขาไม่มีเขียนนะครับ คือไม่มีเขียนเหมือนพระเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับพระเก่าๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพระเหรียญก็อาจจะเขียนไว้นะหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ แต่พระบางอย่างเขาไม่ได้เขียนไว้บางทีเราก็นึกไม่ออกนะครับว่าเราจะ หาข้อมูลยังไงดี นะครับ การเล่นพระก็ เป็นสิ่งที่ ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับในการดูพระ นะฮะ เพราะว่า ต้องใช้หลักหลายๆอย่างเลยในการดูพระเครื่องเนี่ย ทั้งประสบการณ์ทั้งอะไรนะครับหลายๆอย่าง นะฮะ ฉะนั้นนะครับผมถือว่าการศึกษาและสะสมพระเครื่องเนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนเป็นการได้ความรู้ อย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับก็ผมก็ แต่ก่อนก็มีแต่หนังสืออ่านเนาะนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ง่ายสะดวกหน่อย นะครับทุกวันนี้ก็ง่ายสะดวกหน่อยมีทั้งอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตให้เราสืบสานหาความรู้นะครับอยากรู้อะไรก็ กดเข้าไปนะครับก็สะดวกดีนะครับก็สะดวกดี นะ อ่ะไหนมาดูกันเนาะวันนี้ผมมีอะไรให้ดูบ้าง นะครับ เอ่อ ผมได้เคยเล่าเกี่ยวกับพระรัตนะให้ฟังแล้วใช่ไหมฮะ ผมเคยเล่าเกี่ยวกับโซนพระรัตนะให้ฟังแล้วเนาะ คือ พระรัตนะ เนี่ยนะครับ หรือถ้าถ้าเรียกกันแบบเต็มๆนะฮะถ้าเรียกกันแบบเต็มๆนะครับ ก็จะคือพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ นะครับถ้าเรียกกันย่อๆก็คือพระรัตนะ นะครับเราจะสังเกตนะฮะได้ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นการ เขาเรียกว่าไงล่ะเป็นการเลียนแบบพระพุทธรูปจากสมัยต่างๆมาผสมผสานกันทั้งสุโขทัยทั้งกรุงศรีอยุธยา นะครับแล้วก็พระรัตนะส่วนใหญ่ก็จะมีแบบทรงเครื่องอะไรหลายๆอย่าง นะครับก็จะมีเอกลักษณ์นะครับก็จะมีเอกลักษณ์ นะฮะ เอกลักษณ์ของของช่าง นะครับของช่าง ในแต่ละยุคแต่ละยุคนั้น นะครับพระรัตนะก็ ฟังชื่อเราก็รู้แล้วนะฮะ นะครับก็คืออยู่ในยุคของกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับอยู่ในยุคของกรุงรัตนโกสินทร์นี่แหละ ผมก็ถือว่าเป็นพระที่มีอายุหลายร้อยปีนะสองร้อยกว่าปีอะไรประมาณนี้เพราะจะอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะครับจะอยู่ในจะอยู่ในช่วงของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะพระรัตนะพระรัตนะก็ เล่นหาก็มีราคาอยู่นะนะครับเล่นหาก็มีราคาอยู่แล้วแต่แล้วแต่พิมพ์ นะครับแต่ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นแบบไหนแพงนะผมไม่รู้เพราะว่าเพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับพระรัตนะอะไรมากมาย นะครับก็ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเขามีพิมพ์แบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ นะอันนี้ก็เลยไม่ไม่ค่อยจะ รู้มากสักเท่าไหร่ นะครับ ส่วนนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าพระส่งน้ำ นะครับเขาเรียกว่าพระส่งน้ำ พระส่งน้ำสองหน้า นะครับพระส่งน้ำพิมพ์สองหน้าอย่างนี้ออกปีหนึ่งสามนะครับพวกนี้เป็นเนื้อผง นะครับวัดศิลขันธ์นะครับจังหวัดอ่างทอง นะฮะเจ้าคุณนอเสก นะครับส่งน้ำเจ้าคุณนอเจ้าคุณนอจริงๆแล้วท่านเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ เก่งมาก นะครับเจ้าคุณนอเป็นพระที่เก่งมากนะครับ เก่งมากท่านหนึ่งต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า นะฮะ เอ่อวัตถุมงคลของท่านเนี่ย นะครับ มีราคาแพงน่าดูเหมือนกัน รุ่นหลักๆที่เขาเล่นนี่นะครับ ก็ถือว่า พอสมควรเหมือนกันนะราคา นะครับพอสมควรเหมือนกัน นะครับฉะนั้นนะอยากได้เจ้าคุณนอเจ้าคุณนอออกวัด วัดอื่นก็มีนะครับ นะครับฉะนั้นเล่นนอกวัดถ้าเราเล่นนอกวัดเราก็จะได้ผ้าในราคาที่ไม่แพง นะฮะ ผมก็เลย พยายามบางทีก็พยายามเอาพระนอกวัดมาให้ดู นะครับเอาพระนอกวัดมาให้ดูนะครับอย่างวัด เอ่ออย่างสองหน้าวัดศรีขันธ์นี่ก็ ออกนอกวัดออกนอกวัดก็เป็นอะไรที่ราคายังสามารถจับต้องได้แล้วก็เจ้าคุณนอก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับส่งน้ำเจ้าคุณนอสองหน้า นะครับ ส่วนนี้ นะครับหลายๆท่านอาจจะ ไม่เคยเห็น นะครับนี่เป็นเหรียญหล่อ นะครับเหรียญหล่อนะฮะ เขาเรียกว่า พระสมเด็จหล่อ นะครับพวกนี้เป็นเนื้อทองผสม นะครับหลวงพ่อแพรนะครับถ้าเป็น เก้าจุดหนึ่ง เนี่ย เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยเสาห้าเนี่ย นะครับนี่จะออกปีสามหก ออกปีสามหกโอกาสเอ่อครบรอบแปดสิบหกปีนะครับ ครบรอบแปดสิบหกปีนะฮะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็น หลวงพ่อแพรท่านก็เป็นพระที่เก่งมากนะท่านเป็นพระที่เก่งมากวัตถุมงคลของท่านนะครับ นะครับจะบอกว่ามีใครรู้จักแพรพัน แพรสองพันอะไรประมาณนี้ นะครับแพรพันนี้ท่านจะมีราคาค่อนข้างแพงมากนะ นะครับค่อนข้างแพงมากนะพวกพระแพรพันอะไรพวกนี้พวกเหรียญหล่อนี้ก็แพงนะครับแต่แต่ที่ผมถือเนี่ยเป็นปีสามหกนี้ก็ราคาเล่นกันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับนี่หยิบให้ดูว่าปีสามหกจะเป็น เก้าจุดหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นปีลึกกว่านั้น นะครับถ้าเป็นปีลึกกว่านั้นนะครับข้างหลังก็จะไม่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 ได้ตอบ เก้าจุดหนึ่ง อะไร นะครับเขาจะเรียกว่าสมเด็จหล่อรุ่นแรกนะฮะหลวงพ่อแพรพิกุลทองถ้าอย่างนี้ก็จะ พิมพ์แบบนี้ก็จะสอง สองสองสี่เก้าสี่อะไรประมาณนี้แหละ นะครับถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นเขาจะเรียกว่าพวกสมเด็จหล่อรุ่นแรก นะครับเขาจะมีหลายบล็อกหลายพิมพ์เนาะนะฮะมีหลายบล็อกหลายพิมพ์ นะครับอย่างนี้ก็หลวงพ่อแพรเหมือนกันวัดพิกุลทองสิงห์บุรี นะครับหลวงพ่อแพรพิกุลทองสิงห์บุรี นะฮะ องค์นี้กิ่งเล็ก นะครับพระกิ่งเล็กชินราชปีสองพันห้าร้อย นะฮะ พระกิ่งเล็กพระพุทธชินราชปีสองพันห้าร้อยเนี่ย เป็นพระที่น่าใช้มากนะครับ นะครับ เอ่อออกที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือว่าวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกปีสองพันห้าร้อยกิ่งดังนะจะบรรจุกิ่ง นะครับกิ่งดังนะ นะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่น่าใช้นะแล้วราคาก็ยังไม่ถือกับว่าแพงมาก นะครับกิ่งเล็กชินราชนะครับองค์นี้เป็นกิ่งเล็กชินราชออกวัดใหญ่ นะครับออกวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก นะครับกิ่งดังกังวานดังเพราะดีจัง นะครับกิ่งเล็กชินราชปีสองพันห้าร้อยฮะ นะครับโอ้พระชินราชนี่ก็สุดยอดเนาะนะครับคุ้มครองป้องกันภัยดีแท้ นะครับปีสองพันห้าร้อย เดี๋ยวนะ เอ่อส่วนตรงนี้ นี่เขาเรียกว่าเหรียญเหรียญจอบ นะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับถ้าเป็นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นสองเขาจะตอกเลขสองไปข้างล่างนี้นะ ตอกเลขสองไปข้างล่างนะครับ ก็จะมีหางดูหางดูอะไรเขานั่นแหละนะครับปีสามสี่ นะครับปีสามสี่ นะฮะหลวงพ่อไป่เนี่ยนะครับเหรียญหล่อรุ่นแรกของท่านเนี่ยราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับแพงมาก นะครับขนาดเหรียญรุ่นสองนี่ยังเล่นกันตั้งหลายตังค์เลย นะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเหรียญจอบหลวงพ่อไป่วัดกำแพงรุ่นสองนะครับข้างล่างจะต่อเลขสองไว้นะครับข้างล่างจะต่อเลขสองไว้ข้างล่าง นะครับก็จะมีแบบอะไรนะ หางให้ดูหางเลขสองดูอะไรเขานั่นแหละ นะครับอันนั้นก็ต้องลองท่านหลายๆท่านก็ต้องลองไปศึกษาดูนะครับว่าตำหนุ่งตำหนิเขาเป็นยังไง นะครับตำหนิอะไรเขาเป็นยังไงเนาะนะครับถ้าอย่างนี้เขาก็จะเป็นเหรียญหล่อ เป็นพวกนี้จะเป็นโซนเหรียญหล่อนะครับเป็นโซนเหรียญหล่อนะครับเขาเรียกว่าเหรียญจอบ เหรียญหล่อ หลวงพ่อไป่นะครับบางทีก็เรียกว่าเหรียญจอบนะครับ วัดกำแพงรุ่นสองปีสามสี่ นะฮะ พระมเหสวน สวนทางกลับทางครับกลับร้ายกลายเป็นดีคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะฮะพระมเหสวนพระมเหสวนเป็นพระที่ หลายๆท่านห้อยเดี่ยวเลยนะครับหลายๆท่านห้อยเดี่ยวเลย นะครับเขาถือว่าเป็นอะไรที่พุทธคุณครอบจักรวาลอยู่แล้วพระมเหสวนนี่เป็นพระอยู่ในชุดเบญจภาคีเนื้อชิน นะครับอยู่ในชุดเบญจภาคีเนื้อชิน นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กมีเหมือนกัน นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กมีเหมือนกัน นะครับมเหสวนนี่ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับพุทธคุณนะครับสวนทางกับทางนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับคือพระมเหสวนเนาะ นะฮะ ลองลองลองหาใช้ดูนะผมว่าเป็นอะไรที่ น่าใช้เหมือนกันนะครับสำหรับพระมเหสวนนี่ นะฮะ ก็ <coughs> เดี๋ยว พระน่ะเยอะครับแต่บางทีก็ ดูว่าผมหยิบอะไรซ้ำไปหรือยัง นะครับผมหยิบอะไรซ้ำไปหรือยังเพราะบางที บางทีหยิบซ้ำไปแล้วก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะว่าโอ้องค์นี้หยิบแล้วอะไรประมาณนี้นะครับสมเด็จนะครับถ้าหลังอย่างนี้นะครับโอ้เอกลักษณ์ก็เลยอย่างนี้พ่อกวยฮะ นะครับเอกลักษณ์เลยหลวงพ่อกวยท่านสร้างพระเยอะมากหลวงพ่อกวยโคสิตารามจังหวัดชัยนาทเนี่ยท่านสร้างพระเยอะมากเลย นะครับสร้างเยอะสร้างหลายพิมพ์นะครับแต่พระท่านก็มีราคานะ นะครับสายตรงเวลาเขาเล่นพระหลวงพ่อพระพ่อกวยเนี่ยเขาเล่นกันค่อนข้างแพงเหมือนกันนะไม่ได้ถูก พ่อกวยเด่นทางไหนครับคงกระพันชาตรีไหมนะครับส่วนใหญ่เด่นทางเมตตามหานิยม นะครับหลวงพ่อกวยนะฮะส่วนใหญ่จะเด่นทางเมตตามหานิยมโชคลาภ นะครับเนาะจะเด่นทางนั้นนะครับพระหลวงพ่อกลวยโกสิตารามจังหวัดชัยนาท ก็ส่วนใหญ่ก็พุทธคุณก็ครอบเหมือนกันนะฮะคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมโชคลาภเงินทองนะครับหลวงพ่อกลวยอย่างพระศรีวลีสมเด็จหลังพระศรีวลีที่แขนมีกำไลก็เด่นทางค้าขายอะไรประมาณนี้ นะครับความหมายพระแต่ละอย่างก็แตกต่างกันออกไป นะครับ อ่ะก็ ชมกันวันละนิดวันละหน่อย นะครับจะให้ชมจะให้ชมครั้งเดียวหมดเลยบางทีก็ เอ่อเอาเป็นสักวันละนิดวันละหน่อยนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ อย่างได้แล้วนะฮะ ผมฝาก ด้วยนะครับฝากทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาอะไรมาเล่าให้ฟังใหม่ นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน นะฮะสุดท้ายนี้ก็ขอทุกๆท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ คลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ